คริสเตียนไม่ใช่แค่คนที่สามารถท่องพระคำพระเจ้าได้ แต่มากไปกว่านั้น คริสเตียนคือบุคคลที่สำแดงออกด้วยลักษณะชีวิตอันดีเลิศเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าอยู่ในทุกเวลาครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับผมโยกราชกิจ กรกัมปนาทครับปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลอำนวยการอยู่ที่คริสตจักรของพระเจ้าจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Living Life รายการที่เราจะให้คนพระคำแล้วก็เฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันนะครับวันนี้เราจะดูในทิตัสบทที่1ด้วยกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับเราจะมีโอกาสได้ให้คนพระคำนี้ด้วยกันครับ
ทิตัสบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 16
จากเปาโลซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและอัครทูตของพระเยซูคริสต์ เพื่อความเชื่อของคนที่พระเจ้าทรงเลือกและความรู้ในความจริงตามทางพระเจ้าซึ่งอยู่บนความหวังของชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าผู้ไม่ตรัสมุสาทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นของกาลเวลาและในเวลาที่ทรงกำหนด ก็ทรงสำแดงพระวจนะของพระองค์ด้วยการประกาศที่ข้าพเจ้ารับมอบไว้ตามพระบัญชาของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ถึงทิตัส ผู้เป็นบุตรที่แท้จริงของข้าพเจ้าในความเชื่อเดียวกันขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราดำรงอยู่กับท่านเถิดเหตุที่ข้าพเจ้าละท่านไว้ที่เกาะคริตนั้นก็เพื่อให้ท่านแก้ไขสิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อยและแต่งตั้งบรรดาผู้ปกครองไว้ทุกเมืองตามที่ข้าพเจ้ากำชับท่านคือคนที่ไม่มีข้อตำหนิเป็นสามีของหญิงคนเดียวมีลูกๆที่เชื่อและไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักเลง หรือเป็นคนดื้อด้านเพราะว่าผู้ปกครองดูแลซึ่งเป็นผู้รับมอบฉันทะของพระเจ้าต้องไม่มีข้อตำหนิไม่เย่อหยิ่งไม่อารมณ์ร้อนไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่ชอบความรุนแรงและไม่เป็นคนโลภมักได้แต่มีอัธยาศัยต้อนรับแขกรักความดีมีสติสัมปชัญญะชอบธรรมบริสุทธิ์รู้จักบังคับใจตนเองและยึดมั่นในพระวจนะอันสัตย์จริงตามคำสอนเพื่อจะสามารถหนุนใจด้วยคำสอนที่ถูกต้องและชี้แจงต่อพวกคนที่คัดค้านเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ดื้อด้านพูดแต่เรื่องไม่มีประโยชน์และหลอกลวงโดยเฉพาะพวกที่เข้าสุนัต จำเป็นต้องให้เขาสงบปากสงบคำ เนื่องจากพวกเขาคว่ำทั้งครัวเรือน โดยสอนสิ่งที่ไม่ควรจะสอนเพราะโลภมักได้ผู้ทำนายคนหนึ่งจากพวกเขาเองเคยกล่าวว่าชาวคริสต์ชอบพูดปด โหดร้ายเหมือนสัตว์เกียจคร้านและตะกละ คำพยานของเขาเป็นความจริงเพราะฉะนั้นท่านจงว่ากล่าวเขาให้แรงๆเพื่อให้พวกเขามีความเชื่อที่ถูกต้องไม่สนใจนิยายของพวกยิวหรือกฎบัญญัติของคนทั้งหลายที่ไม่รับสัจจะ สำหรับบรรดาคนที่บริสุทธิ์นั้นทุกสิ่งก็บริสุทธิ์แต่สำหรับคนที่ชั่วช้าและไม่มีความเชื่อนั้นก็ไม่มีสิ่งใดบริสุทธิ์เลย แต่จิตใจและมโนธรรมของพวกเขาเสื่อมทราม เขาพูดว่ารู้จักพระเจ้าแต่ในการกระทำนั้นปฏิเสธพระองค์พวกเขาน่าเกลียดน่าชังไม่เชื่อฟังและไม่เหมาะกับการดีใดๆเลย
ที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่า สำหรับคริสเตียนแล้วเราไม่ใช่นกแก้วนกขุนทองที่นั่งท่องศีลนั่งท่องธรรมนั่งท่องพระคำได้เป็นฉากๆแต่คริสเตียนแท้คือคนที่ให้พระคำพระเจ้าออกมาเป็นสำแดงเป็นชีวิต เป็นลักษณะชีวิตที่ดีเลิศแล้วก็พยายามถวายเกียรติพระเจ้าอยู่เสมอพี่น้องครับในทิตัสบทที่1กำลังพูดถึงงานของทิตัสที่ต้องไปทำที่เกาะครีตนะครับนะซึ่งอันดับแรกที่ท่านไปก็คือการเริ่มต้นที่จะตั้งทีมงานนะครับแล้วก็ผู้นำคริสตจักรหรือผู้ที่จะเป็นผู้ที่ทำการอภิบาลดูแลฝูงแกะของพระเจ้าที่นั่น ในพระธรรมตอนนี้อธิบายถึงลักษณะของผู้ที่เหมาะสมที่จะเป็นคนที่ดูแลการงานคริสตจักรหรือว่าเป็นผู้นำคริสตจักรซึ่งเอาจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่จะเป็นผู้นำเท่านั้นแต่ควรเป็นลักษณะของคริสเตียนทุกๆคนในชีวิตของเราที่เราควรจะค่อยๆพัฒนาเปลี่ยนแปลง นะครับไปถึงจุดนั้น เรามาดูด้วยกันดีไหมครับว่าลักษณะของผู้ที่จะเป็นผู้นำหรือแม้กระทั่งเป็นคริสเตียนแท้ในพระเจ้าจะเป็นยังไงในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นด้วยกัน3สิ่งนะครับเป็นอย่างน้อยอันที่1ก็คือว่ามีชีวิตที่ดีนะก็คือบอกเลยว่าต้องมีลักษณะครอบครัวที่ดีนะครับเป็นสามีหญิงคนเดียวบุตรมีความเชื่อลูกหลานเป็นคนดีก็คือครอบครัวต้องดีนะครับคริสเตียนถ้าครอบครัวไม่ดีเราก็เป็นแบบอย่างกับคนข้างนอกยากคนเห็นครอบครัวเราก็ไม่อยากจะเชื่อพระเจ้านะครับงั้นไม่ต้องเป็นถึงผู้นำหรอกครับไม่ต้องเป็นผู้ที่จะต้องไปรับใช้ แต่ว่าคริสเตียนคนหนึ่งก็ควรจะสร้างครอบครัวตัวเองให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นก็มีลักษณะอีกมากมายนะไม่มีข้อตำหนิเป็นคนไม่หยิ่งไม่เลือดร้อนขี้โมโหไม่เป็นนักเลงสุราไม่เป็นนักเลงหัวไม้นะครับไม่โลภนะมีอัธยาศัยดีอยู่เสมอนะครับรักสิ่งที่ดีเป็นคนที่ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเป็นคนยุติธรรมนะครับบริสุทธิ์ชอบธรรมบังคับตัวเองได้นี่คือสิ่งที่ลักษณะในลักษณะชีวิตที่ดีที่ถูกนิยามไว้ในพระธรรมตอนนี้ซึ่งเอาตรงๆก็คือมีลักษณะชีวิตที่ดีเลิศนั่นเองพี่น้องครับแม้หลายคนจะบอกว่าโอเคละนี่เป็นลักษณะของผู้นำหรือลักษณะของคนที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่จริงๆแล้วเราต้องไม่ลืมว่าคริสเตียนทุกคนอยู่ในฐานะของผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกันทุกคนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่โยนว่าเอาละศิษยาภิบาลเท่านั้นที่ต้องเป็นคนดีแบบนี้ไม่ใช่นะครับคริสเตียนทุกคนเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่แล้วยุคของเราคือยุคพระคุณใช่ไหมครับพระเยซูตายเพื่อเราแล้วม่านในวิหารฉีกขาดออกแล้วไม่ได้มีปุโรหิตไม่ได้มีประชาชนต่อไป เราทุกคนต่างเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นแสดงว่าเราทุกคนอยู่ในฐานะของผู้รับใช้พระเจ้าเช่นเดียวกันนั้นท่านเองก็ต้องมีชีวิตที่ดีเลิศนะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับและเพื่อท่านจะสะท้อนความรักแล้วก็ความดีเลิศของพระเจ้าเนี่ยออกไปให้คนมากมายเห็นนั่นเป็นหน้าที่ของคริสเตียนแม้ท่านจะบอกว่าท่านไม่ได้มีสิทธิ์มีส่วนในการดูแลอภิบาลใครเลยแต่ชีวิตท่านมีผลต่อความรอดที่จะไปถึงคนรอบๆตัวรอบๆข้างท่านที่เขาจะมองเห็นชีวิตของท่านนะครับประการที่2ครับก็คือว่าเราต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในพระวจนะพระเจ้า พี่น้องถ้าเราอ่านต่อไปในข้อที่9บอกว่าเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักคำสอนอันแท้ตามที่ได้เรียนมาเพื่อเตือนสติด้วยคำสอนอันมีหลักนะครับเพื่อชี้แจงแก่ผู้ที่คัดค้านคำสอนนั้น พี่น้องเราต้องเรียนรู้ที่จะยึดมั่นคำว่ายึดมั่นก็คือมีจุดยืนนะครับมีจุดยืนในพระคำของพระเจ้านะเอาหลักการพระเจ้าเป็นที่ตั้งเอาหลักการพระเจ้าเป็นที่หนึ่งเอาพระคำพระเจ้าเอาหลักการพระคัมภีร์นะครับเป็นเหมือนหลักในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตอะไรถูกต้องในพระคัมภีร์ตามสิ่งที่พระเจ้าสอนเราทำเรารับอะไรที่ไม่ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์ที่พระเจ้าสอนเราเราไม่ทำเราไม่รับนั้นคริสเตียนแท้หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีลักษณะที่จะเป็นผู้นำหรือว่าผู้ใช้พระเจ้าที่ดี ก็ต้องเป็นคนแบบนี้ครับคือยึดมั่นอยู่ในพระคำของพระเจ้า ยึดมั่นเอาชีวิตตัวเองวางบนรากฐานแห่งพระคำเป็นรากฐานเดียวที่พระคัมภีร์บอกว่ามั่นคงและจะไม่มีวันที่จะล่มสลายลงไปพี่น้องชีวิตคริสเตียนที่อยากจะมั่นคงในพระเจ้ามั่นคงในการใช้ชีวิตบนโลกนี้เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชนะครับไม่ได้ช่วยเฉพาะการเดินในทางพระเจ้าเท่านั้นแต่พระคำพระเจ้ายังช่วยท่านสามารถดำเนินชีวิตในโลกนี้ได้อย่างมีสันติสุขมั่นคงแล้วก็บริบูรณ์ด้วยดังนั้นคริสเตียนแท้ท่านต้องยึดพระคำพระเจ้าไว้มีจุดยืนในพระเจ้ายึดพระคำพระเจ้าเป็นรากฐานเป็นรากฐานเดียวในการดำเนินชีวิตนะครับสุดท้ายประการที่3ครับก็คือท่านต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญที่จะสั่งสอนกล้าหาญที่จะส่งต่อพระชนะพระเจ้านั้นออกไปสู่คนอื่นด้วยนะครับเขาบอกว่าในช่วงท้ายในบทนี้บอกว่าเพราะว่าท่านต้องชี้แจงกับผู้ที่คัดค้านคำสอนเพราะว่ามีคนเป็นมากเลยที่ดื้อกระด้างมีคนเป็นมากที่พูดเรื่องไร้สาระหลอกลวงมีแล้วก็ลักษณะของคนที่เกาะกรีกก็บอกว่าเป็นคนชอบพูดปดนู่นนี่นั่นมีลักษณะต่างๆที่ท้าทายคนที่จะต้องเอาหลักการใช้ชีวิตกับพระเจ้าเองส่วนตัวการเอาพระคำพระเจ้าให้มาสอนชีวิตเราส่วนตัวก็ท้าทายแบบนี้แล้วแต่การที่ท่านจะต้องกล้าหาญในการที่เอาหลักการพระเจ้าไปให้คนอื่น ยื่นให้กับเขาแล้วบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่ดีที่เขาต้องยึดไว้เป็นหลักเช่นเดียวกันก็ต้องใช้ความกล้าหาญมากขึ้นกว่าเดิมอีกก็ไม่ใช่หลายคนที่ยอมรับว่าหลักการพระเจ้านั้นจะเป็นหลักการที่ถูกต้องหรือเป็นหลักการที่เขาอยากจะยอมรับ ต่อให้เขารู้ถูกต้องแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะยอมรับหลักการพระเจ้าในชีวิตนั้นก็ต้องใช้ความกล้าหาญครับที่หลายครั้งเราต้องกล้าแสดงออกกล้ายืนหยัดในจุดยืนท่ามกลางแม้กระทั่งพี่น้องคริสเตียนด้วยซ้ำไป นะบางครั้งเราอยู่ในโบสถ์เราเห็นพี่น้องคริสเตียนทำไม่ถูกต้องพี่น้องของเราเราก็สามารถเตือนสติกันได้ด้วยความรักเราต้องกล้าหาญที่มีจุดยืนในการเตือนสติในการที่แนะนำในการที่จะคอยชี้นำพี่น้องของเราไปในทางที่ถูกต้องตรงนั้นคือความกล้าหาญและเป็นหน้าที่รับผิดชอบของคริสเตียนทุกคนต่อชีวิตผู้อื่นด้วยพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราแค่รักตัวเองอย่างเดียวแต่พระเจ้าสอนให้เรารักผู้อื่นรักตัวเองด้วยงั้นถ้าเราจะทำอะไรมาตรฐานกับพระเจ้าก็ต้องเป็นอย่างนั้นกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันเราต้องห่วงชีวิตเขาเหมือนที่เราห่วงตัวเองเราห่วงพระเจ้าจะไม่พอพระทัยชีวิตเราเราก็ต้องห่วงว่าพระเจ้าจะไม่พอพระทัยชีวิตเพื่อนเราด้วยเพื่อเราจะไปถึงน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยกันนี่คือลักษณะ3อย่างของคริสเตียนแท้และคนที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าซึ่งไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับเราทุกคนเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราจึงต้องพยายามที่จะมี3อย่างนี้ในชีวิตของเราด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้ใช้คนพระคำด้วยกันนะครับเชื่อว่านะครับพระคำพระเจ้าเช้านี้เป็นที่หนุนน้ำใจพี่น้องทุกคนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Living Life ด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ